สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องทันจังนาโมปากแปร นะครับ วันนี้จะพามาลุยน้ำเห็นไหมครับเนี่ย เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักเลย รู้ถึงไงถึงหนักครับมันหล่นเลยโอ้โหปับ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 ตื่นเช้ามาน้ำเต็มถนนแต่นี่มันยังลดมาไงเนี่ยครับ ดูน้ำมันออกมาครับ โอ้ แล้วช่วงเช้าๆนะการจราจรโอ้โหเขามาส่งนักเรียนกัน แต่ตอนนี้ผมถ่ายผมอยู่8 โมงกว่าแล้วเขาเข้าโรงเรียนกันแล้ว นี่ ภาวนาอย่าให้เหมือนปีที่แล้วครับเนี่ย โอ้ น้ำ อันนี้อยู่กลางใจเมืองเลย ว้าวว้าวว้าวว้าย เดี๋ยวเอางานมาวางไว้ก่อนให้ได้รอดก่อน แต่พากันไปลุยน้ำต่อครับ เด็กนักเรียน โอ้ การจรา มันไม่ท่วมแล้วมันรอการระบายครับ ตกนิดหน่อยก็ทุรอการระบายละ โอ้นี่เข้าโรงเรียน ปีที่แล้วมันท่วมอย่างนี้เนี่ย แต่มัน เยอะกว่านี้มันเยอะกว่านี้หน้าโรงเรียนนี่เกือบถึงป้ายโรงเรียนนะครับเนี่ย นะเกือบถึงป้ายโรงเรียนปีที่แล้ว เนี่ย โอ้ ส่วนเช้าๆนะโหการจราจรนะสุดยอด ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับละแวกนี้เนี่ย เมื่อคืนตกโอ้โหจะฟ้ารั่ว แต่ไม่สนละนอนอย่างเดียวมันตกดึก ตกช่วงกลางคืน คลิปนี้ก็ไว้เพียงนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะไปหาซื้ออะไรกินก่อน พามาดูน้ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมเลยครับทันจังงาโมปากแปรนะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีครับ